แรงแรงแรงจูงใจนี่เกิดจาก
มาผมกับผมก็มาจากโน่นมาตั้ง เกณฑ์หนังอยู่หนังอยู่ที่บ้านบ้านลังนก ซึ่งผมทำกับคนวันก่อนนั้นแกรอยรอยปลำแม่ผมทิ้งเลยครับ
โดนจับได้ไหมนะ
รอยรอยปลำครับ
ลำรูปลำใช่ไหม
ครับ
คือเราโมโห
นั่นเนี่ยนะ
หรือว่าไงพี่ว่า
กลับมาถึงนี่มาเปล่แต่กว่าแล้วตรงนี้นี่ผมผมกลับคนไปก่อนแกเลี้ยวตามมาแกหรือว่าผมมันปวดเลี้ยวแต่ผมไม่เห็นแกต่างจก
คิดมานานหรือยังพี่ที่จะก่อเหตุ
มามันผมแกนมาตั้งเล็กน้อยแต่ว่าผมมันเพิ่ง เนี่ยเพิ่งมาเนี่ย
อืม
ครับ
เขามีพูดอะไรแบบไม่เข้าหูเราไหมหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้อ๋อวันก่อนจริงเลยแต่ว่าผมให้ให้ไปมาถึงนี่มานี่แล้ว
เองฟังไหมยังไง
อ่า
ทำเล่เลยว่า
แล้วเรารู้ได้ไงแม่บอกหรือว่า
มาผมผมมามาตั้นเลยแต่ว่าแต่ว่า
ตรงไหนตรงไหนปลาตรงไหนปลาปลาปลา
ลาตรงไหน
ครับครับครับ
เดี๋ยวนี่นี่เป็นปลาน้องกี่ก็ ไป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 ควันตรงนี้
มาเที่ยงเที่ยงมาตั้งแกมาลงเนี่ยดิ
ควันมาแล้ว ควันมาจากนู้นจริงแล้วซึ่งแกมาลงนี้ควันจำไหม
ครับ
ไม่หรอน้ำมันนึง
ยิกมาเลยครับตั้งแกมานู่นตรงนี้ดิ
อ๋อมาลงตรงนี้ เนี่ยเรือบ้านนู้นเรือบ้าน
ถ้าเอามาวันนี้แก แกก็ได้ลงวันพุธแกไม่ได้ใจ
อ่าเขา
อุ่นน่ารัก
โอ้ทำด้วยกันด้วย
ไอ้พ่อจิตอาสา
ตรงห้านี่ไป ไปเป็นทหารของอยู่ที่ปัตตานี
ค่ะ
ไอ้ทหารไม่ใช่ไอ้ไอ้อาสาสมัครของทหารอะไรเนี่ยเป็นเป็นโครงการนะ
ค่ะ
แต่ครับอายุสิบเก้าปีนะครับก็ไป ก็ไปเป็นทหารอยู่เนี่ยไปแล้วก็ฝึกเสร็จแต่ก็ไปมาอยู่หลายๆครั้งเลยแหละแต่ก็กลับมาเลยว่านี่
ค่ะ
ครับกลับมาเลยแต่ว่า นะครับมาถึงเจอผมก็ประมาณแล้วบ่ายโมงครึ่ง นะครับ แต่ก็ หลังจากนั้นก็เนี่ยเกิดเหตุขึ้นก็ เวลาก็ผมว่าน่าจะเป็นตีหกตีอะไรต่างๆน่าจะประมาณนั้น นะครับ
ไม่มีสัญญาณบอกเหตุไอ้เลยว่าว่ามาทำอะไรแบบนี้
ก็ก็ ก็ไม่มีตามที่ว่าตั้งปอของเออตั้งเมของ ตั้งช่องไฟกับตั้งแล้วที่ก็เราเป็นญาติกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เป็นญาติกัน คน ผู้กระทำผู้ถูกกระทำก็เป็นญาติกันครับ
ค่ะ
อย่างอะไรกัน
ไม่รู้ค่ะ
ครับ
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเพราะว่าเรียกว่าตอนตอนที่ว่าเกิดเหตุที่แม่ไปพบเขาวันแม่ถามว่าปันปื้อทำปีก็ได้แบบนี้นะซึ่งเพราะว่าแม่ไม่ต้องยุ่งก็รับผิดชอบเอง ว่าเรื่องอะไรเขาก็ไม่บอก
อืม
เพราะว่าเรื่องระหว่างเขาสองคน
อืม
อืม แต่ทีแต่เดียวผู้ต้องหาเขาอ้างว่าเขาไม่พอใจที่ว่าอ่าคนตายอันปล้ำแม่
อันนี้อัน ระหว่างแม่ผู้ตายไม่มีอะไรกันแต่ว่าไม่รู้ว่าผู้ตายไป พูดกับลูกชายว่าปันปื้อนะแม่ก็ไม่รู้
ค่ะ
ครับ
ที่ได้เกิดเหตุนี้ขึ้นนั้น
ค่ะ
เป็นการเข้าใจผิดไหมอะไรในทางนั้น คือว่าพูดจาไม่ก็ถูก
น่าจะไม่มีท่านเข้าใจผิดได้แต่ว่าถ้าว่าเป็นไปได้คืออาจจะผู้ตายอาจจะบอกว่าเออแม่ มีอะไรกับเขาอะไรแบบนี้อาจจะเป็นไปได้นะอันนี้แม่ก็ไม่ไม่รู้นะแต่ระหว่างแม่กับเขาคือไม่มีไม่มีอะไรกัน
ครับ อืม หลังจากนี้เราจะทำบันทึกต่อไหมตั้งใจ
แม่ก็ให้เขาดำเนินการไปตามกฎหมายแม่จะ ไม่ไม่ทำอะไรได้ให้เขาจัดการตามกฎหมาย
ครับ
เพราะว่านี่ก็เป็นญาตินี่ก็
ประหยัดกันที่
เป็นเครือญาติกัน
ก็น่าจะเป็นเรื่อง
ซึ่งก็อยู่กินกันมาคือเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวเดียวที่อยู่กันมา
ครับ
ซึ่งแม่ก็ไม่ดำเนินการได้ไม่ประกันไม่ได้ก็คือให้เขาดำเนินการไปตามกฎหมาย
ครับ